ซ้ายหน้าเข้าโดนขวาคืนคนละแข้งครับตั้งหูแทงซ้าย ไม่จะกดลงมาครับคล้องได้ไหม
เป็นฝ่ายเกินเกมบุกเข้าใส่นะครับ ซ้ายหน้าของเพชรภูผานี่ครับอยู่ในแคมป์ของซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ลีลาชั้นเชิญนะครับแม่ถอดแบบมาเลย
ตวัดไปที อาล่ะ
ช้าครับเครื่องยังไม่ร้อนนะครับปฏักเอก บุกเข้าไปครับจับในตีเข่าขวาล็อกนี่ครับท่านี้นะครับล็อกสบายแรง
มันยกจะเห็นนะครับ
เอาแล้วครับ
ยกถีบยกดักยกบังยกโอ้ย
ท่าถนัดของ
โอ้ยโดนอีกแล้วครับปฏักเอก จะขึ้นคอลำบาก
ลุยต่อครับปฏักเอกเรียกเสียงฮือฮามัดขวามาแข้งขวา มัดไล่แขนตี แหมแต่ว่าดูครับอย่าหมดนะอย่าหมดนะอย่าหมดนะเพชรภูผา
ตัวเดียวกลับบ้านโอ้ยดักแทงซ้ายโอ้โหดักแทงไปสวยงามนะครับเพชรภูผา
อ้าว
ครับเดินอีกครับปฏักเอก มาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ยังไม่ MOU นะครับยังไม่แตะนวมนะครับ
คะแนนสุดท้ายนะครับ หันไปทางฝ่าย น้ำเงินนะครับเพชรภูผาเอกปูยีนกลับมาแจ้งเกิดเป็นผลสำเร็จ
มันทุกเวทีเดือดทุกคู่ครบทุกรายการด้วยราคามาตรฐานมวยพักยกมวยเดี่ยวหรือมวยสเต็ปฝากถอนไวไม่เกิน 1-3 นาทีตามความเป็นจริงเล่นได้จ่ายจริงเหมาะแก่การได้เสียต้องที่นี่